สวัสดีค่ะ ป๊าด เอฟ ซี เริ่มทยอยมาหลายแล้วค่ะ ขนาดสถานที่บ่ค่อยอำนวยปานใดแต่ก็ กำลังใจหลายอยู่
แฟนพันธุ์แท้มาหาน้อง เยอะมากนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อยู่ที่ศรีเบือนะคะ
อุ๊ย น้องอ้วง ไปกวนอ้วงกวน
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้น
อุ๊ย อุ๊ย พี่มิวตัวน้อยกว่า
อะไร เราไม่รู้จักกัน
พี่มิว พี่มิวโต
จ้าจริง ไปเลย อ๋อนั่นไงมันไงมันอ้วนขึ้นเลยนี่
อุ๊ย อุ๊ย
ไปเลย เออเออ หายไป
เขามีกับข้าวหลายเด้อ <laughs> มันกินแล้วฉัน
อันไหนมิวนึกว่าเสียงผู้ใดมิวอยู่ทั้งหาดว่างหัน
เดี๋ยวนี้จะเสียงสิ
ลาหิวเข่าพะนะ
<laughs>
เห็นหน้ามิวอันดับแรกหิวเข่า ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปหน้าเวทีนะคะ ถ้ากินเขาลูกให้กินน้ำอยู่
มาหาไผจ้า
ค่ะ
ของกระตือนสัน
ขับรถมา ขับรถมาแต่บ้านแม่บีฮอนจะโม่ก่อนนี่
วู้ ปา ไปจอดใส่หมาจ้า <laughs>
ฝากไปถึงแม่หญิงลีนะคะ ถ้าจะจ้างพี่แองจี้ไปขับรถให้บ่าวเอกก็จ้างได้นะคะ
นี่ไปเมื่อกี้เลยจ้ะ
นี่ย่างไก่ไปเดี๋ยวนี้
เอ้า ไปทางไหน
หัวกับมาหอดว่าสันจ้ะ
มากินข้าวน้ำกัน
จะได้บอกว่าแม่หญิงลีคะจ้างพี่แองจี้ไปขับรถให้บ่าวเอกได้นะคะรับ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
จ้าง จี้ไปขับรถให้เบาเอก
มา
จ้า
ได้นะคะ
รับจ้าง
รับจ้างขับรถให้เบาเอกจ้า
พี่น้อยมาแม่
มวยขอเลยก่อนชิ้นหนึ่ง
หมกปลาฝีมือพ่อเอกเลยค่ะมื้อนี้ ปลาข้าว ปลาข้าว
อ้าวกูบ่รับเบาอีก
เราถือชุดไปเมื่อกี้นี่แม่จ้ะ
เจอตรงนี้ก็ได้นะคะพ่อ
โอ้เราเอาของมาฝาก
ต้องหันหน้าได้ไหม โทรศัพท์
ได้บอไปอยู่ไป ไปพี่หอย ไป เอาไป เอ่อกระท่อมนาบ้าน
อือ
เดี๋ยวพ่อกันนะ จ้า
เอาอุ้ย
หนูมาเอาของ
มาเอาอะไร เอา เอา เอามาเอาอะไรอยู่ในเต็นท์เขา กินข้าวก่อน
ไม่มันจะหายไปแล้ว
จะหายไปไหน โอ้ <laughs>
ไปอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาจ้าพ่อ ให้หนูลงมาช่วงร้องเพลงก่อนเด้อ
การภาพแบบนี้
เบิ้งคนของกลับแล้ว <laughs> มากินข้าว
พ่อพ่อ
มา
แม่ตีลงไป
อะไรนะ พูดอะโอ๊ย
ไม่มีเวลาไปหา
โอ้ยจะมันคักเนาะจะเป็น แต่คุยเวลามาหาแม่หาอย่างเนาะ
<laughs>
หายไปเลย
อุ๊ย ตกหลุม
เอามาใหม่ แซ่บ
เขาไม่ได้แทง
พ่อเอกเฮ็ดเองเด้อ
ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเพลงเด้อคันเดของอาริคือเพลงอะไรนะคะ เด้อคันเดมาสั่น เด้อนางเด้อไหมด็อกเตอร์แดนซิ่งไหม
<laughs>
ไปหาอยู่เด้อคันเดคืออะไรวะ เด้อนางเด้อ
ครับ
ไปกินข้าวอาจารย์
เอียงเอียงเอียงอยู่ไหน
รัตนะ อยู่นี่ครับ
เอียงเอียง
อยู่นี่จ้ะพ่อ
อิงท่านปอวุโสกับเจ้าภาพเจ้าเสือไม้หลาใส่ท้ายรูปเจ้าวันนี่นะ มาลูกมาปอวุโสมา มามาลูกมา
ก่อนที่เราเอาไก่มาให้เรา
อิหยัง
ครับพ่ออยู่หม้องไหน นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังผมยังออกไปหาเดี๋ยวพ่ออยู่หม้องไหนตู้ลำโพงเด้อ ครับครับ
เดี๋ยวให้น้องไปใส่น้องไปเปลี่ยนมาก่อนให้น้อง
บอสล่ะ บอสมาบอ
พอโจมาปะทนอด
บอสมาบอ
ยังมาไม่ถึง
เนี่ยมาอยู่จ้ะแต่ยังบ่ทันถึงค่ะ
เอฟแล้วหนาจะใส่เบอร์อะไรมามา
แม่นะครับ
แม่เพราะว่าคนเราไปไง
ได้อยู่ค่ะ
อุ้ยอย่ามาเด้อ
เอาเราไปไงดอกมื้อนั้นมัน
ดูสีครับผมคนนี้
อือไปหาว่าเราบ่ได้อ้วนปานนั้น อันนี้ฝากไว้ให้เรา
เราบ่มีพุงเจอบอสโจ
อันนี้ฝากให้บอสหน่อยพอเรามา เบอร์ L
ขอบคุณค่ะ
เราใส่อยู่ดอกเพราะว่าเพราะว่าใส่เบอร์ M อยู่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวล็อกกับม้าจ้ะ
ปวดขา
เล่นเกมอะไรบ่คะติ มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ